ครับผม เอามาต่อครับ มาต่อ ล่าสุดสตาร์ทบ่ติดครับ แต่เอาคูโบต้าตำขึ้นนะครับ ถอดหางเรียบร้อยครับผม โอ้ เจ้าของรถสูบยาจุ้ย บายจ้า เสียไปซ่อมกุดกระปุ่นนะครับ อ้าว สู่ได้อีกเนาะ จ่าเอกเป็นผู้บังคับพวงมาลัยครับ เออ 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 ขึ้นแล้วครับ ล้อหลังขึ้นเรียบร้อยแล้วครับผม เอา ผู้บอกกับพ่อผู้บอกครับ เอ้า บ่ได้บอกเพิ่นพี่น้อง คาถ่ายคลิปอยู่ครับ บ่ตรงครับ บ่ตรง เอาลงใหม่อยู่ครับ เอา พี่น้อง ยังขึ้นบ่ทันได้อยู่นะครับผม เพราะโคตรกับพ่อโคตรครับ ไปเบิ่งนำเพิ่นกันพี่น้อง วิดบ่ครับ วิดแล้วเอก วิดแล้ว วิดแล้วครับผม เอา ขึ้น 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 อีหล่าขึ้น ยกมันก็บ่สิขึ้น เดี๋ยว เดี๋ยว เบรกไว้ เบรกไว้ เออ มาส่วนเอาขึ้นเลยบัด เฮ้ มาส่วนแจทางนี้ มันเขินเนี่ย กำลังงัดใบมีดขึ้นนะครับ กะสิอลวนจักหน่อยครับ เอา เอา ขึ้นเรียบร้อยแล้วครับ ขึ้นเรียบร้อยแล้วครับ ขึ้นเทิงพ่วงสี่ล้อแล้วครับผม เจอกันอำเภอกกข้าวปุ้นครับ สิเอาไปรักษาตัวอยู่อำเภอกกข้าวปุ้นนะครับผม ขึ้นเรียบร้อยครับ รถก็สตาร์ทบ่ติด ทีแรกไปบ่ได้ครับ เอามาสตาร์ทก็บ่ติดครับ เหยียบเบรกไว้เนี่ย เออ เหยียบเบรกไว้แล้ว บ่ได้ บ่ได้ มันตำสลัก ต้องยก เออ เออ เอาละ อ่ะ เรียบร้อยครับผม <laughs>
เขาบ่ได้บอกว่าพอได้ เขาเกาหัวซื่
อ ช่างอยู่นำหมู่นี่ก็บ่มีบ่ คือเอาไปซ่อมไกล การครับ การ เรียบร้อย เอ้ย ปลายทางกุดข้าวปุ้นนะครับผม เจอทักทายได้ครับผม เมือทางใหญ่ครับ เป็นตะการ เขมราฐครับผม คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับผม เจอกันคลิปหน้า EP หน้าครับ สวัสดีครับ